สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่เอลลี่นะครับก็จะมาแอบหนีออกจากคุกตำรวจนะครับทุกคนแต่ว่านี่คือครอบครัวตำรวจสุดโหด ฉันจับแกมาเองจ้าเอ้ยน่ากลัวจังเลยโอเคอันดับแรกเราแอบหนีออกจากที่นี่กันดีกว่าแฮ มีคนแอบหนีจากคุกของฉันมานี่เอลลี่โอ้ช่วยฉันหน่อยฉันออกไปด้วยได้ไหมเอลลี่เอ้ยไม่ทันแล้วตอนนี้ขอหนีก่อนละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ตำรวจครอบครัวตำรวจนะครับทุกคนรู้แล้วว่าเราแอบหนีนี่เปิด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 อะจืบแล้วก็กระโดดอะจืบหนี วิ่งกันแล้วฟื้เปิดเปิดเอ้ยเอ้ยนี่ตัวอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันคือตัวอะไรเอ่ยเมื่อกี้เอ๊ะตัวอะไรอะเฮ้ย น่ากลัวมากๆเลยนะครับอาจึงนี่กระโดดอาจึบ เอ๊ะมันคือตัวอะไรนี่ไงเจอแล้วฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือจระเข้เออมันคือจระเข้จริงปะเนี่ยใช่แล้วถ้าแกลงมาที่นี่แกโดนกินนะโอ้ยโทษทีละกันอ่ะเปิดตัวนี้ก่อนอาจึบนี่เฮ้ยมันไม่ใช่จระเข้ทุกคนมันคือตำรวจมังกรเอ้ยไม่ใช่จระเข้นี่หว่าเฮ้ยแกโกหกแกคือตำรวจมังกร <laughs> ไม่เชื่อก็ลงน้ำมาดูสิเออเออเออไม่ดีกว่านะครับถ้าเราลงน้ำเราโดนกินแน่เลยอ่ะเปิดประตูก่อนเฮ้ยเพื่อนเราเจอเด็กตำรวจเอ้ยเจอเด็กตำรวจด้วยโอเคโอเคโอเคค่อยๆวิ่งนะครับรอด้วยรอด้วยเดี๋ยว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 เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่โอ้โห เบรกไม่อยู่นะครับเมื่อกี้อุตส่าห์ว่าจะเบรกแล้วนะเนี่ยโอ้ตกมาข้างล่างเลยนะครับโอเคเฮ้ยเพื่อนอะไรปะเนี่ยนี่มันตำรวจ baby เออใช่แล้วใช่แล้วตำรวจ baby อ่ะจึ๊บอ่านี่ไงเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูอ่ะจึ๊บอ่ะจึ๊บอ่าโอ้ทุกคนมีตำรวจ baby ด้วยนะครับอ่ะจึง อะจึงอะจึ๊บอ่าเปิดประตูอะจึ๊บนี่แล้วก็เปิดตรงนี้อ่า เข้ามาทางช่องนี้เลยเอ๊ะเมื่อกี้เพื่อนของเราหายไปไหนแล้วเอ่ยฉันอยู่ด้านหน้าเพื่อนฉันอยู่ด้านหน้านะเห็นฉันไหมเอ้ย เขาน่าจะออกจากประตูแห่งนี้ไปแล้วทุกคนอะจึ๊บแล้วก็ กระโดดลงจากที่นี่ครับเปิดประตูอะจึ๊บนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอเพื่อนแล้วเออช่วยฉันหน่อยมันก็คือเราจะต้องเอาแผ่นนี้ไปวางเอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบของฉันเอ้ยแผ่นแผ่นเอ้ยติดอะไรทุกคนแผ่นแผ่นเราติดอะไรเอ่ยเอ๊ะเอ๊ะ อะไรเนี่ยเออเออมันติดนะครับมันติดติดอะไรเอ่ยผมหมุนไม่ได้หมุนยังไงหมุนยังไงหมุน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 ชึบเอ๊ะ ติดเฉยเลยอ่ะเปิดเปิดสวิตช์ตรงนี้หน่อยแล้วกันเอาไม่ใช่เปิดสวิตช์ เอ๊ะอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วชึบอ่าวางเลยเฮ้ยวางไม่ตรงโอ้ยวางไม่ตรงด้วยอ่ะอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงยัง อ่ะจึ๊บอ่าโอเคได้แล้วนะครับส่วนตรงนี้นะขอกระโดดเลยแล้วกันอ่ะ ขอกระโดดหน่อยแล้วกันเออมันกระโดดได้อยู่นะครับเราไม่ต้องใช้ก็ได้ที่ต่อมานะครับโอ้ยเพื่อนช่วยด้วยฉันโดนเครื่องหนีบกำลังหนีบฉันอยู่ไม่ใครก็ได้ช่วยฉันด้วยไอ้ที่ว่าโดนหนีบเหมือนกันเลยช่วยไม่ได้เหมือนกันโอ้โห เครื่องนี้โคตรโหดเลยนะครับ ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เหรอ โอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆกระโดดนะครับ เราสามารถ กระโดด เหยียบสีเขียวๆนี้ได้ไหมเอ่ย ไม่แน่ใจนะครับว่าได้ไหม อาจึ๊บอ่านได้ไหมอาจึ๊บไม่ได้นะครับ แสดงว่าเราจะต้องกระโดดไปเกาะตรงนี้เลย โอ้โหกระโดดไม่ถึงอีกแล้วเออเจ้าก็กระโดดไม่ถึงมากันโอ้ยเพื่อนของเราก็กระโดดติดที่เดียวกันเลยนะครับ เอ๊ะทำไมตรงนี้กระโดดยากจังเลยนะ เดี๋ยวอีกสักรอบหน่อยสิจึงอะตึงอะตึงอะชึบนี้โอ้โหได้แล้วได้แล้วอ่า อะชึบอ่าสู้ๆนะเพื่อนโอเคฉันจะพยายามอะชึบโอ้ยจะไม่ผ่านแล้วอย่าไปก่อนละกัน ก่อนที่ครอบครัวตำรวจจะวิ่งไล่ตามเรามาถึงนะครับอ่าเปิดตรงนี้อะจึ๊บอ่า แล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ปีนขึ้นกล่องเลยเปิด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 ให้หน่อยเปิดให้หน่อยครับอะจึ๊บเอ้ยอ้าวต้องคลิกหลายทีอะจึ๊บอ่าโอเค ทางช่องนี้เปิดให้เราแล้วอะจึ๊บอันนี้คืออะไรเนี่ยนี่คืออุ้ยสวยจังเลยวาดรูปสวยมากโฮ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 ฉันคือหมาไม่มีคนเลี้ยงหมาไว้ด้วยหมาตำรวจช่วยด้วย <laughs> ฉันเลี้ยงหมาตำรวจไว้เพื่อที่จะกินแกโดยเฉพาะเลยหมาตำรวจกินเนื้อเหรอเนี่ยโอ้ยเออแล้วทางนี้นะครับอุ้ยมีลาวาสีเขียวด้วยนะครับ ชึบอ่ามันน่าจะเป็นพิษมากกว่านะครับน้ำที่แบบว่าเป็นพิษอะจึ๊บ นี่เอ้ยด่านนี้ล่ะพัดลมพัดลมอะไรเอ่ยนี่คือพัดลมไปไงทุกคน เอ๊ะไปยังไงเอ่ย มันมีพัดลมด้วยนะครับแต่ว่าเขาเปิดกันยังไง เอ๊ะ ชืบอ่าเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับว่ามีสวิตช์ไหมเอานี่ไงนี่ไงนี่ไงเปิดหน่อยอะจึ๊บนี่อ่าต้องเปิดตรงนี้ก่อนอะจึ๊บ โอเคแล้วก็มาตรงนี้เลย กระโดดกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นแล้วก็ต้องปีนด้านบนนะครับดึงหน่อยอะจึ๊บอ่าลงมานี่ลงมานี่โอเคโอเคแล้วก็อะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเอ่ยที่นี่คือห้องน้ำนะครับระเบิดด้วยเหรอเราต้องการระเบิดใช่ไหมนี่ไงเจอระเบิดระเบิดหยิบหน่อยแล้วกัน หยิบระเบิดยังไงชึบนี่เราได้ระเบิดมาแล้วทุกคน ออกทางไหนเอ้าระเบิดเปิดห้องหน่อยอะจึ๊บแล้วก็ห้องนี้ล่ะระเบิดไม่มีนะครับโอเค ได้เวลาระเบิดแล้วตูมนี่เออกระจกเปิดแล้วเพื่อนรอด้วยไปก่อนละกันเพื่อนแต่ว่าห้องนี้มันอันตรายนะห้ามลงไปเด็ดขาดฉันบอกเลยว่าถ้านายหล่นลงไปแล้วก็แฮ่แฮ่แฮ่นายเห็นตำรวจไหมโอ้โหนี่ไงจริงด้วยโอ้โหครอบครัวตำรวจเพียบเลยนะครับโอ้ยตำรวจกำลังประชุมกันอยู่เมื่อกี้นี่ไงอ่าตอนนี้ถ้าใครเจอเด็กวิ่งมาแถวนี้ให้จับทันทีเลยนะเดี๋ยวฉันจะเอาไปประหารเลยเฮ้ยไม่นะเขาจะจับเอลี่ไปประหารได้ไงเนี่ยอาจึ๊บนี่อ่าโอเคเปิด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 อาจึ๊บอ่าแล้วเพื่อนของเราล่ะ อยู่ด้านหน้าแล้วอุ้ยนี่ไงเพื่อนของเราตายนะครับทุกคนแล้วก็ยังไงอันนี้คืออะไรเปิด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 หน่อยอาจึ๊บชึบอ่า ประตูเปิดแล้วเพื่อนมาแล้วแล้วเอ้ยนี่ไงเจอแล้วตำรวจยักษ์ไม่มังกรตำรวจด้วยแฮ่เฮ้ยอะไรนะมีใครเอ้ยติดติดทุกคนติดอะไรมาเนี่ยอุ้ยติดเป็ดเฮ้ยทุกคนมีมังกรตำรวจด้วยนะครับตรงนี้โอ้โห ตอนนี้เฮ้ยมังกรหลับอยู่มังกรหลับอยู่มังกรหลับอยู่อะชึบอะชึบอะชึบอ่าเฮ้ตอนนี้ฉันกำลังหลับอย่างสบายอะชึบอ่าเปิดประตูด่วนเลยเปิดประตูด่วนเลยโอเคเฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดนะครับอันนี้ล่ะนี่คืออะไรเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะคืออะไรเอ่ย กระโดดก่อนแล้วกันอาจึงกระโดดถึงไหมโอ้โหไม่ถึงนะครับตกน้ำอีกแล้วโอ้โห เพื่อนของเรามาถึงเราจะยังเอ่ยเพื่อนก็ยังมาไม่ถึงนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยเรางงตรงนี้หน่อยโอเคเอาใหม่ต้องค่อยๆกระโดดนะครับเฮ้ยทำไมเฮ้ยทำไมมาไกลจังเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมไกลจังเลยใจเย็นนะครับไกลจังเลยจึ๊บ อาจึงอาจึ๊บเอ้ยถึงพอดีนะครับอุ้ยเกือบไม่รอดนะครับอุ้ยแต่ว่าไกลมากๆเลยส่วนตรงนี้ก็ต้องกระโดดเหยียบตรงนี้แล้วก็เหยียบตรงนี้โอเค แล้วตรงนี้ล่ะครับ อุ้ยเป็นยังไงเนี่ย เอ๊ะต้องกระโดดใช่ไหมแต่ว่า ไกลมากๆเลยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยนึกว่าจะไม่ได้นะครับอ่ะโอเคจึ๊บนี้อ๋อเออฉันจะออกจากคุกแห่งนี้จังเลยเฮ้ยจึ๊บเอาวิพื้นก่อนละก่อนเออฉันกลัวจังเลยคุกแห่งนี้น่ากลัวมากๆเลยอ่ะเก็บนี้ก่อนละกันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะให้เราแปลงร่างได้เหรอเอ้ยอ่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไรเราเก็บมาละแล้วก็เตรียมปีนขึ้นด้านบนนะครับอุ้ยทำไมด้านบนสูงจังเลยเนี่ย ด้านบนสูงมากๆเลยนะครับเอออยากค่อยๆวิ่งกระโดดชื่อจุ๊บนี้โอเคแล้วก็กระโดดเข้ามาในตรงนี้เลยเอ๊ะนี่คือนี่คืออะไรเนี่ยเฮ้ยข้างนอกแล้วเหรอ ฮ่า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 สวัสดี ยาฮ่าฮ่าฮ่าหวัดดีเอลลี่นี่ฉันจะกระเทิบแกนี่มานี่ไม่คืออะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยเราไม่มีปืนเอ้ยนี่ปืนมาแล้วเออขอยิงนี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่ามาอะไรมาเนี่ยแกยิงฉันทำไมนี่นี่ยิงยิงไม่โอ้โหทุกคนโคตรโหดนะครับนี่ยิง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 แฮ่ฉันจะนี่นี่แน่ฉันจะบีบบีบแกให้เหลือแต่ซากเลยแฮ่แฮ่แฮ่โอ้น่ากลัวมากๆเลยดูดิดูตามดิครับโอ้โหนี่ยิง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 นี่ไปไกลๆไอ้ตำรวจโรคจิตปล่อยฉันแฮ่แฮ่แฮ่โอ้ยไม่รอดนะครับโอ้โหเราโดนไอ้ตำรวจนี่ฆ่าจนตายรอบนี้ไม่ยอมหรอกปืนอยู่ไหนปืนมาเลย มานี่มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วปืนของเรา โอเคเอออ่ะมานี่นี่แน่นี่แน่ยิงยิงไปไกลๆนี่นี่นี่แน่ไปไกลๆเออยิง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 รัวๆคนมันถึงเราไหมมันน่าจะไม่ถึงเรานะครับผมยิงอยู่ตรงนี้เลยอ่ะยิงรัวๆครับอ่า ยิงไปรัวๆเลยนะครับเออนี่แน่นี่แน่ นี่แน่เออเอาไปกินเอาไปกินนี่ <laughs> มือแกไม่ถึงหรอกเว้ยฉันอยู่ไกลโอ้ยขยับมานี่เดี๋ยวนี้ฉันหิวฉันชอบกินมนุษย์เป็นอาหารไม่ไม่ให้กินหรอกนี่เอาไปกินฉันไม่ให้แกกินโอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเออเย้ ในที่สุดเราก็เจอทางออกแล้วนะครับนี่ใช่ไหมเอ่ยรถที่เราจะขี่โอ้โหทุกคนรถโคตรเท่เลยอ่ะขี่หน่อยละกันอาชื่อได้ไปแล้วไปเลยยู และแล้วเอลลี่ก็สามารถออกจากคุกสุดโหดแห่งนี้ได้นะครับทุกคน เอียกนี่ เออ มี drift ด้วยนะครับ โอเค แล้วเราก็ผ่านนี่คืออะไร นี่คืออะไร คืออะไรเอ่ยอะตึ๊บอะตึ๊บเออ เออ ไม่มีอะไร อ๋อ กระโดด กระโดดสูง เออ นี่ไง เรากระโดดสูงกว่าเดิมนะครับอะตึ๊บอะตึ๊บอ่า แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะครับทุกคน อ่า โอเคทุกคน และแล้วเอลลี่ก็ผ่านแล้วทุกคน สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับพี่เอลลี่ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย